ช่วงกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำ คุณผู้ชมคะ วันนี้น้องเพลงได้มาเที่ยวอำเภอพระประแดง ได้มาทั้งบางกระเจ้าแล้วก็บางน้ำผึ้งเลยค่ะ เต็มอิ่มไปเลย ที่สำคัญน้องเพลงได้ไปปั่นจักรยานเล่น ได้ไปทานของอร่อยๆ และยังได้ทำงานประดิษฐ์หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมะโหดทำธูปไล่ยุงนะคะ แล้วก็ยังได้ทำผ้ามัดย้อม แล้วก็ที่ปัดฝุ่นด้วยค่ะ สนุกมากๆเลย คุณพ่อกับคุณแม่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าปกติพาน้องเอิร์ธไปเที่ยวที่ไหน
ปกติเราก็ไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวทะเลภูเขานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไร
ค่ะ
อืมก็ถือว่าที่เนี่ยครบทุกอย่างคือมีกิจกรรมมีที่กินแล้วก็มีงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านเนี่ยให้ได้ลองทำกันด้วยนะคะน้องเอ๋ยชอบไหมลูก
ค่ะ ชอบค่ะ
อืม
น้องเอิร์ธว่าการมาเที่ยวในครั้งนี้ได้อะไรกลับไปบ้างคะ
ก็ได้ทำอะไรมากมายค่ะ อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ
ค่ะ
อืมก็ปกติน้องเอิร์ธก็จะเป็นเด็กที่ชอบกิจกรรมอยู่แล้วชอบกีฬาอยู่แล้วนะคะก็เราก็มีกิจกรรมของครอบครัวก็จะพาลูกเนี่ยไปทำกิจกรรมไปขี่จักรยานไปว่ายน้ำอะไรในหลายๆที่อะนะคะแต่ว่าที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ที่ยังไม่เคยมาแล้วก็เป็นที่ที่อยากจะเชิญชวนครอบครัวอื่นๆนะคะให้ได้มาสัมผัสบรรยากาศค่ะ
ค่ะสำหรับน้องเพลงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเพราะว่าได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่น้องเพลงก็ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ยังได้ออกกำลังกายด้วย ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับน้องเพลงเอง แล้วก็ยังได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ยังได้ไปเดินช้อปปิ้งซื้อของก็สนุกมาก ๆ เลยอะค่ะ ท้ายสุดในช่วงกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำในวันนี้ เพลงขอถามคุณพ่อโอ คุณแม่โอ แล้วก็น้องเอิร์ธว่าได้อะไรกลับไปบ้าง
ถือว่าวันนี้เป็นวันที่สนุกมากทุกคนมีกิจกรรมได้ปั่นจักรยานด้วยกันได้มาท่องเที่ยวกัน ในสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ
ค่ะ
ก็ไม่คิดว่ากรุงเทพจะมีสถานที่ที่มันเป็นบรรยากาศชุมชนที่มีทั้งความเขียวและความร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็มีของอร่อยมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาวกรุงเทพเรา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องเอิร์ธล่ะ
ค่ะชอบค่ะที่กรุงเทพก็ไม่มีอะไรแบบนี้เลยอะค่ะ
อืม
แล้ววันนี้น้องเพลงก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อโอ คุณแม่โอ แล้วก็น้องเอิร์ธมากๆเลยนะคะ ที่มาเที่ยวกับเพลงในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และตอนนี้ก็หมดเวลาเวลาหมดของรายการ กระเป๋าเดินทางกระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ รับรองค่ะว่าเพลงจะต้องมีที่ที่ให้เราเก็บความทรงจำใส่กระเป๋าใบเล็กของเราอีกแน่นอน แต่สำหรับวันนี้เพลงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย้
เย้
สำหรับใครที่สนใจพูดคุย หรือร่วมเก็บเกี่ยวความประทับใจกับรายการกระเป๋าเดินทาง สามารถพูดคุยพร้อมติดแฮชแท็กกระเป๋าเดินทางมาที่ facebook.com/ninetelevision